สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมา ดูทุเรียนนะคะ ทุเรียน อย่างโหดนะคะ สำหรับต้นนี้ก็ เป็นคู่โดยอัตโนมัติโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ อายุ2 ปีนะคะ ต้นนี้พวงมณีนะคะต้นนี้พวงมณี ต้นนี้หมอนทองค่ะ ปลูกคู่กันโดยอัตโนมัติ เพราะความจำเป็นนะคะ <laughs> เพราะว่าต้นนี้พวงมณีตอนแรก ปลูกพวงมณีไว้กินเพราะว่าพวงมณีจะเป็นก่อนอายุแค่30วันก็ ไม่ใช่ขออภัยพูดผิด90วันก็สุกแล้วนะคะส่วนหมอนทองมันอายุลูกมัน120วันก็คิดว่าปลูกไว้กินนะคะปลูกไว้กินชอบกินทุเรียนก็คงจะได้กินก่อนเพื่อนนะคะสำหรับพวงมณี แล้วทีนี้ ถามว่าทำไมปลูกชิดกันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เพราะว่าพวงมณีตอนแรกปลูกได้1 ปีควายนะคะควายทำหัก มีตอ ตรงนี้ที่มันหักนะคะ ควายกัดไป ควายทำหักคือขาดหมดเลยนะคะขาดหมดเลยเหลือแค่ตอนะคะ ก็คิดว่าหมอนทอง เอามาใส่ดีกว่านะคะ เป็นคู่เพราะอะไรเพราะกลัวมันไม่ขึ้นนะคะ พอเราเอาหมอนทองมาเสียบใส่นะคะแล้วใส่ขี้ควายไปสักครึ่งกระสอบ ผลปรากฏว่า เจ้าพวงมณีก็แตกยอดออกมา แทงทะลุ แข่งกันเลยค่ะตอนนี้ แข่งกับหมอนทองเลยค่ะ คนละปีนะคะปลูกคนละปีแต่ต้นเท่ากันนะคะ พวงมณีปลูกก่อนนะคะ1 ปี อันนี้ด้วยความจำเป็นนะคะ ปลูกทุเรียนมันถ้าเราเข้าใจมันก็ไม่ได้ยากนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบกินทุเรียนแล้วอยากจะปลูกไว้กินสักต้น2ต้นหลังบ้านนะคะ หน้าแล้งนะคะ ไม่ขาดน้ำไม่ตุยแน่นอนค่ะ อันนี้ต้นตอนะคะตอที่ควายหัก แล้วก็ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ควายทำอีกค่ะนี่ แผลทั้งนั้นทะลุโหดแต่ละต้นนะคะ นี่ก็ใช่ค่ะ เมื่อหมาดๆสักอาทิตย์2 อาทิตย์ <laughs> ควายนะคะ แต่ก็ไม่ตุยนะคะอันนี้เพิ่ง แตกยอดแล้วก็เป็นเพสลาดออกมาค่ะ อันนี้ต้นนี้2 ปีนะคะ สูงประมาณสัก2 เมตรกว่า นะคะ สำหรับเพื่อนเพื่อนที่ชอบกินทุเรียนอย่าท้อนะคะ อันนี้ห่างกันแค่ศอกเดียวประมาณ2 คืบนะคะโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนี้เป็น พวงมณี อันนี้เป็นพี่หมอน ด้วยกันนะคะ สำหรับรากเหง้าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะคะหน้าฝนเดี๋ยว รอมันแดดแดดเราก็จะตัดหญ้านะคะให้มัน โดนแสงมั่งนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักฝนชุกนะคะ สำหรับลาในสวน ยังไม่เคยเจอนะคะลา เราไม่กลัวลานะคะเพราะว่าน้ำไม่ท่วม ถ้าน้ำไม่ท่วมไม่น่าจะเกิดรากเน่าโคนเน่านะคะ โคนมันเราเอาขึ้นสูงมานิดนึงนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับ ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ที่ชอบกินทุเรียนนะคะอันนี้คือสวนหลังบ้านเล็กๆเองนะคะ ปลูกไว้กินยามเกษียณค่ะเหลือกินเราก็ขายเราไม่ได้ทำเป็นแบบ ขายเหมือนเจ้าใหญ่เขานะคะเราทำไว้กินเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลงให้อีกนะคะ ติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ